สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนเด้อครับเด้
ร้อยล้านพันล้านยอดวิวจัดไป
อ มื้อนี้กะ
หน้ากากไม่มีหน้ากาก
อ่าวันที่สามสิบครับตรงกับวันจันทร์ครับ
หน้ากากจัดทีหลังอย่าเนี่ย
เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
อย่าถามหาชื่อผม
ขณะนี้เวลาสามโมงกว่าๆครับเด้อ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ เอ่อ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็นอนพักผ่อนแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นพากันตื่นมาให้จะได้กินไหมครับพี่น้องความเคลื่อนไหวของลุงตู่ครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปสายอยู่เรายังอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ครับ เพราะว่าญาติยังไม่ได้กลับบ้านนะพี่น้อง
เดี๋ยวกองทัพบกเขาจะจัดเอง
เกิงโอ้ซื้อมาหยากระดอกกระเดียแท้ ซื้อจากกระโพดโพกม่วงบักแตงเนี่ย ข่าตะไคร้ไปมะกรูด แขกหลอดว่าจะได้แขกหลอด เมื่อคืนก็นอนกับลุงตู่เลยเมื่อคืนไม่ใช่แขกหลอกชื่ออะไร แฟฟันแฟชั่น เออมาอีกแล้ว
ฟัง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 
เดี๋ยวไปเอาน้ำอีกก่อนครับ โอ้
ลุงตู่ป้าหน่อย
มาทางไหนอะไรนะ
ที่ในอากาศเสียงก็เดียว
อ้ายไม่ใช่ภาพหรอครับนะครับ
น้องไส้
โอ้น้องไส้ไม่ใช่ภาพเมาอีกแล้วพี่น้อง ไม่ได้กาดตัวไหน
เสียบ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 
โอ้สีแหงโคตรตัวไหน นอนรับฟันดีไหมครับหน้าครับขึ้นดิ หนาวจังหน่อยเนาะ
หนาวจังน้อยฮะน่ะ
แขกรอดแล้วจะไหน
น้องไส้เมสุภาพครับ
น้องน้อง
เอ็นดิน
เอ็นยัง
ไม่เป็นเอ็นเฮียครับ
เอ็นยัง
เอ็นข้าวเปี้ยง
ฮะ
เอ็นข้าวเปี้ยง
เอ็นกระเบื้อง
ข้าวเปี้ยง
เอ็นกระเบื้อง มื้อนี้มาเบิ่งคิดอยู่ให้กินยังครับมื้อนี้ครับ หลังจากอ่า ตื่นขึ้นมาแล้วก็หาอยู่หากินครับมื้อนี้ เฮ็ดอยู่ให้กินแล้วก็สิไปส่งหน้าเพิ่นครับมุกทหารครับมื้อนี้ครับ โอ้เซฟใหญ่มาเฮ็ดอยู่ให้กินสู้กินตัวมื้อนี้ครับ
ครับเอาครับสวัสดีครับ
ยกสดครับยกสดครับไม่ธรรมดาครับครับ ได้รับเกียรติจากยกสดมาทำข้าวให้กินมื้อนี้ครับ อันนี้ สิงโตขับรามครับนี่ครับ
หายากที่นี่แบบนี้เนาะเห็นปะ
โอ้ได้การเฮ็ดหยังก็เป็นเมดครับ ต้มยังต้มน้ำมาซื้อบ่
ครับถูกต้อง
เอ้าคือบ่มีหยังใส่ซะนะ
กำลังเฮ็ดอยู่ครับกำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว
หืม โอ้ยลมพัดเย็นดีพี่น้องแดดก็ร้อนคือเก่าแล้วครับ ผู้ใด ผู้ใดเฮ็ดหน้าก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวหน้าครับช่วงนี้ครับพี่น้อง แบบบรรยากาศง่ายๆครับบ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย แบบบ้านๆ ไอเด็กบ้านบ้านไอเด็กเลี้ยงงัว เมนูนี้ทำอะไรกินครับ
อันนี้ลาบไก่ครับสูตรยกสดเด้
ลาบไก่สูตรยกสดบ่
ครับ
โอ้ลาบอีกแล้วมันครับ
เดี๋ยวนี่เด้อเด้อก่อนก่อนขั้นตอนก่อนเด้อ
ขั้นตอนให้จะไหนว่าไปฟังดู
เกลือใส่แล้วใส่เครื่องเทศแล้วนี่
ฮะ
ต้ม
ไม่ยังต้มยังกันนะ
ลวกหนัง
โอ้ลวกหนัง
มันภาพยนตร์ในหนัง
เอาไปคือเฮ็ดคือบ่มีอันผัก ตะข่าตะไคร้ตะหอมใบมา
อันนั้นใส่เครื่องเทศไปแล้ว
ใส่มาแล้วบ่
เออพวกเกลือพวกทุกอย่างมันถึงว่าไปหั่นละเดี๋ยวพวกนี้ก็ใส่ที่หลังเนี่ยมันอุ้ยเป็นแต่แซ่บ
บ่
วิลลี่แซ่บ
อันนี้คล้ายๆเฮ็ดเฮ็ดคือกันกับลาบเป็ดบ่ครับนี่ครับ
ครับครับ
คือลอกหนังแล้วก็เอาเนื้อออก
แม่น
เอาเนื้อมาฟักจังซี่บ่ครับ
ครับ
โอ้
มักหั่นทั้งแตะว่าคันฟักหลายมันจะฟักให้มันเหลวมันสิเหลวหลายบัดนี้มันสิบ่พอมันจะมันข้าว
สูตรสารคามบ่ครับนี่ครับ
มันสิข้าวไหม
โอ้แต่ว่าลุงตู่ไปเฮ็ดอีกแบบนึงนะครับบ่คือกันนะครับเนาะ
ฮะ หนูใครจะมาล้างให้อ่ะ
อืม
ผักอ่ะหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูบอกอัน
อืม
หน่วยเสริมหนูมาให้
หน่วยเสริมมา เอาเอาเอา บรรยายต่อเลยจังหน่อยเดี๋ยวอาจจะได้ก็
อืมเห็นไหม
หลังหลังจากที่เฮาฟักจังซี่แล้วเฮาจะไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ครับ
โอ้ต้องไปเข้าเครื่องครับส่งเครื่องส่งเครื่อง
หืม
มันสูตรเด็ดนี่แหละเดี๋ยวสิบอกนี่เบิ้งถ้าเบิ้งเอาครับ
ไปครัว
ต่อไป
บ่อนเวลามันสิเบิดก่อนนะครับ มันสิยืดยาวบ่นะอยากฟังกันจากปากเราเฮ็ดจังได๋ก็
ก็ต้องไปนี่แล้วเข้าเครื่อง กระเทียม ไปทำอ่ะคือตำกระเทียมก่อนขั้นแรกกระเทียมเจียว
อ่า อ่า
เจียวเจียวกระเทียมนี่ไหมหนูนี่ไหม
ไม่จังได๋บัดนี้
นี่ข้ามันนี่ก่อนฮะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เข้าเครื่องแล้วก็เจียวกระเทียมแล้ว
หาแก้วบ่เห็นจังได๋ครับแก้ว
แก้วนี่ใส่เจียวไปใส่
จังหวะผมหาเห็นน้ำบ่เห็นแก้วเลยนี่
เฮามันไหมเฮาเอานี่เข้าไปอัน
เอาเอาไปเลย
โอ้ <laughs> ดิกะ ครับ
เอาแบบหยาบๆเนาะนี่เนาะ
หือ
แต่ว่ามันแล้วจากกันแล้วใครรู้บ่มีหยังเด้
อันนี้ไหมกู
เดี๋ยวบอกหลานหนูลูกเหรอล่างให้ปูข้าวเดียวได้แล้วปูที่หั่นใส่เอง
บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง
สูตรของผมเองซ้ำนี่แหละ
จุดจ้าฟาดบึ้ม หลังจากที่เฮาฟักฟักฟักแล้วบัดนี้เฮาก็ไปตำกระเทียม
อ่าเขียวเขียวกระเทียมเหลือง
แล้วก็เอาไก่ลงไปใส่
ๆครับ
ใส่น้ำมันหมูพร้อมบ่
บ่โอ้บ่บ่เหลือ
ใส่ใส่แล้วก็คั่วคั่วคั่วให้มันสุก
ก็สิเป็นขัวซื่อๆต้นน่ะคันเฮาบ่ได้ผัดแม่คือเอิ้นสูตรผัดแม่ ผัดก็ต้องใส่น้ำมันตัวเนาะ
โอ้
แม่นบ่สั่น
ห่วยลาบไก่สุดใดอีกว่าบัดนี้
เอาคันครัวก็ครัวเด้เฮาบ่ได้นั่นนี่เด้
สูตรสารคามบ่ติเอาเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้พ่อพ่อเฮาเฮาคั่วแล้วแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
หึเฮาก็ปรุงเครื่องเทศนั่นล่ะครับ
ปรุงเครื่อง
เออเครื่องเทศนี่ล่ะเฮา
ปรุง
ชูรสชูรสได้บ่ค่อยใส่ดอกแต่ว่าใส่หลายแซ่บหลาย
แสดงว่าอันเฮ็ดให้มันสุกแล้วก็ปรุงแล้วก็เอาเอาผักคั่วผักหอมใส่แค่นี้ก็แล้วเลยบ่
บ่เฮาปรุงกันเด้
อ่า
เฮาปรุงให้มันอยู่ในสูตรนั่นล่ะเอาน้ำต้มมันยังเฮาก็
ในจังหวะที่เฮาพัดนั่นบ่เฮา
เออสูตรผัดน่ะนะ
อ่า
บัดนี้แล้วแล้วให้มันเย็นๆนะฮะจังโอ้นั่งกินสบายใจก่อนมันคั่วโคเลโคเลแล้ว
ก็ว่าให้มันสุกแล้วเอาออกมาให้มันเย็นก่อน
ครับเครื่องนุ่งเครื่องในเฮาก็ต้องเฮ็ดเบิ่งเนี่ยเนี่ยเห็นบ่นี่เครื่องในเห็นบ่นี่เฮ็ดเบิ่งนี่เบิ่งดูนี่สูตรเครื่องในเห็นบ่นี่
อันนี้ก็คั่ว
เนี่ยหั่นให้เบิดเด้อนี่
อืม
ไปเคี่ยวใส่กับอันเนี่ยที่เฮานี่เฮาหั่นไว้ฟักไว้เห็นบ่
อ่า
เนี่ย
อ่า
เนี่ยตัวนี้ล่ะสำคัญ เลือดเฮาก็ต้มไว้อิหยังก็ได้ทุกอย่าง
บ่
หยังปู
เออ
เอาถ่ายคลิป
ใส่เลือดบ่เนี่ยใส่เลือดบ่
ฮะ
ใส่เลือดบ่เนี่ย
ใส่อยู่ครับ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้แม่นก้อยเด้
หือ
เลือดที่มันสุกแล้วแหม
อืม
เออ
หัวจะได้เลยพี่น้องเนี่ยคั่วไก่อยู่ดีรถ เห็นอันไข่หลังไก่สองหน่วยนะอ่ะลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่มันยังครับว่าซั่นนี่นี่นี่ว่าซั่นนี่ยังนี่นี่เลยดึงออกมาได้ยัดใส่ปากนะครับพี่น้องแซ่บเลยของกินหายากเลยโอ้ย
มันบ่มีดอก
หายากเลย
โอ้อายุวัฒนะตัวครับผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่ง
โอ้ ว่ะเอาไว้โอกาสหน้าก่อนโอกาสนี้
ฮะ
บอนไข่หลังมันน่ะแม่หมากคล้ายๆหมาก
บ่ไข่หลังมันสุกแล้วเฮาลวกไก่มันสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวล่ะเอาหนึ่งมาหน่อยตัว
หืมนะครับ
บ่สิหั่นตะไคร้หั่นตะข่าให้เอามาเอาออกก่อน
เอา โอ
ไม่ทิ้งตัว้ดิ
แล้วก็ปรุงเอาความแซ่บ
สับลูกสับสับเดี๋ยวก็หั่นตัวนี้เด้อหั่นเป็นแบบนี้เด้อกินใส่กัน
อืม โอ้อันนี้ยังนี่
หึ
อบเสือครับเมื่อคืนนี่เนื้อเหลือครับเอามาอบ
โอ้ย
ซอยจ้ำแจ่วมัน
เนื้อเสือบ่เป็นอบเสือ
อืมเนื้อเสือครับ
อืม
ปลามาดคือว่ามาเนาะปลามาดมันเนี่ยโอ้ย โอ้ห้องเนาะ
ใบมะกรูดไปเอาไปเก็บเอาเนี่ยมึง
ไอ้น้อยมันซื้อวันจากไหนบอกว่าไปซื้อข้าวตะไคร้ใบมะกรูด ที่เขามัดร่วมกันไว้มัดละห้าบาทสิบบาท
น้อยน้อย
กระเลืองเอ้ย
น้อยมึงอยู่เดี๋ยวเนี่ยพอสิบอกมึงเห็นบ้านนั่นย่างไปเนี่ย ข้างหลังเนี่ยพระชีวิตเนี่ยเห็นบ่ใบมะกรูดต้นบักใหญ่อยู่หั่นน่ะ
อืม พิสูจน์ได้เลยว่าใส่ใบมะกรูดมันหอมเลย
โอ้ยเนาะ
กระเลืองเนี่ยบอกยากกระเลืองโอ้ย
เนาะ มานี่ก่อนก็เดี๋ยวเอาสากกระเบียให้ก่อนนี่มั้ง
ล้านค่าสิบล้านมันสิบ่มีสักล้านน่ะบ่ไป
หันบ่มีมึงไปเอาน้ำพะยันไม่เตี้ยไป
<laughs>
เร็ว
เอา
ฮะ เอาอยู่ใส่มึงก็น้ำหาเอาตัว
บริการเล็กบริการเล็กน้อยครับพี่น้อง
เออ
อันนี้แผนกล่างพักครับนะครับ สามสาวที่สเกิร์ก <laughs> แต่ละคนมีแต่คนอายกล้องนะครับพี่น้อง <laughs> สามสาว
เดี๋ยวมันไม่เงี้ยเตี้ย
โอ้เดือดแล้วพลุกพลุกพลุกกับพี่น้อง สามโมงกว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยโอ้ย
เวลาออกกล้องมาหันกูว่าโอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าปกติกับข้าวเช้าก็กินเที่ยงอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดงานครับรถก็สิฮอดหม่องเที่ยงกว่าจะได้กินข้าวเที่ยง
ตัวสิได้กินเนาะไม่เป็นไก่ๆเนาะ
เอาสรุปแล้วถามนะยกโซสิได้ไปกับสาวน้อยอีกบ่เนี่ยคือบ่คือหยุดโดนเนี่ย
ไป บ่ไปเลย
ยังไปอยู่เป็นบ่
ไปค่ะ
โอ้
ปีค่ะ
อ่า อืม โอ้รายการการพี่น้องเอา เดี๋ยวอันถ่ายเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆตอนนี้ก็ครับพี่น้องบัดยามมาเฮ็ดแล้วเวลากินยังเบิ่งกันอยู่เทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะตุ้มโฮมกินข้าวกินน้ำครับ <laughs> ผมมีอย่างทายเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ผมมีอย่างทายครับ จังไหนขอโทษขออภัยหลายจะได้คลิปแล้วพี่น้อง
ไหนพริกอยู่ไหนอะพริกอะ
พริกอะไรครับ
พริกสดพริกหยังมีเอากี่หนู
ไม่มี มีแต่พริกป่น อืม มาตามมาข้างนอกจะเป็นไงพี่น้อง
เอาหยังตำเจียวบ่มี
ฝันดีหรือเปล่าครับนรวยเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้าง นอนหลับฝันดีไหม
นอนหลับฝันดีฝันได้เลขสามตัวพุ่นเด้อมาอยู่บ้านป้าหน่อย
ฮะ
บ่บอกมันถือ
ตัวไหนล่ะมือเลขออกไงตัวไหนล่ะ
แน่ บ่บอกถือก่อนมาสั่น
มือเลขออกในหวยออกนะครับได้ก็ให้รวยก็รวยแล้วแน่
ฮะ เลขสามตัวบ่บอกถือก้อนเด้อ
โอ้ ย มาอยู่บ้านป้าหน่อยฝันดีขนาดเลย
นะ ตัวไหนครับตัวไหน
เอ้ย
จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่
เดี๋ยวมันสิลุยเดี๋ยวมันสิลุย
มันสิลุยโอ้ย บ่ได้นะมันคาดกว่า
เดี๋ยวมันสิลุยมันสิลุย
มันสิลุย อืม
แมงแมงมาดูกินแมงหรือยังแมง
แมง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 
แมงเห็นไหมนี่แมงคั่ว
เอามาจากไสครับนี่ไปหน่อย
ซื้อค่ะ
บ่
สั่งเขาไว้เขาเพิ่งเอามาส่งคั่วแมง
โอ้ แซ่บอยู่ว่ะ
คั่วแมง
อาบน้ำหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
เซ็นไว้เซ็นไว้
อ้าว
จ่ายจ่ายวันนี้เลยจ่ายวันนี้เลย
จ่ายไปที่บ่ อ้าวใครครับนะครับ
ว้าวอินจิเนียร์การ
พอแล้วยังยัง
เอ็นเหรอเอ็นอะไรนะ
สบายอย่างเดียวอ่ะ
เอ็นอะไรนะ
เอ็นเขาเพียง
เอ็นข้าวเฟื่องหมายความว่าอะไรไปหน่อยเอ็นข้าวเฟื่อง
ประมาณประมาณประมาณ
อันนี้เขาเรียกแมงมันนะครับนี่นี่เขาเรียกแมงมัน
แมงมันรู้จัก
ประมาณ
จะกินแมงมันแล้วเนี่ย
แมงมันไหม
ครับ โอ้ดีอกดีใจหลายครับวันนี้ครับ
เอาอีเนี่ย
อันญาติๆมาหาครับพี่ว่าอบอุ่นหลายครับพี่น้องโดนๆบ่ได้เห็นเห็นหน้า
แมงมันนี่นี่ดีเลย ยับเกี่ยวเขาเลยว่าอยาก
อยู่แปดริ้วโทรมาถามแล้วกำลังบอกช่องลุงตู่เด็กสกลคอนบ้านขมิ้นเขาจะกดแล้วเขาจะดูแล้ว
เสียบตั้งหัวบอก ไอ้ ไอ้
เออแล้ว
เขากำลัง
ปลา
อันป้าหน่อย
กดอยู่
ไฟ
ป้าหน่อยไม่ได้เจอกันมานานแล้วอย่างกี่ปีแล้วนี่
ปลารวย
สิบ
สิบปีแล้วบ่
สิบได้ไหมตั้งแต่เราอยู่กรุงเทพนู่นน่ะไม่
โลสิว
ไม่
เจอเขา
รวยหรอ
ได้เจอกันมานานแล้วเนาะโอ้วันนี้มีโอกาสเนาะได้เจอกันโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
หัวหน้าแดงเนาะ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
สมโหมจะหน่อยครับ
น้องชายป้าหน่อยนี่แหละน้องชายคนสุดท้อง
เอออืม อ้าวอันนี้ทำอะไรอันนี้นะ
standby standby standby
เอาไปใส่เอาไปใส่ปลาไหลกันบ่ไปใส่เอียนกันบ่นะ
standby คือค่อย เดี๋ยวหอยแก่ภาษาอังกฤษมันยากปวดเขียว
ทำเงียบ
เพราะเขียวมันยาก
นี่ยังเงียบหมายหมายถึงอะไรเงียบเนาะ
นั่นเลยป้าหน่อย
เขาเรียกดิดอีทอะเงียบ
อ้าว ขนาดภาษาลาวยังแปลยากเลย
อีที่เรียกออนแอนเงียบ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 
มาภาษาอังกฤษให้แปลยากนะพี่น้อง
อันนี้เป็นใส่กบครับเขาเรียกที่ดักกบ
เอาที่ตะกบแล้วเอาอะไรเป็นเหยื่อมามาเนี่ย
เนี่ย จะเป็นพวกฟิตเข็งหรือว่า
ฟักบ่ฟักกันบ่
แล้วแต่
หรือเอาเป็นตัวเข้าไปเลย
แล้วแต่เราจะทำให้ละเอียดละเอียดยังไงก็
อืม ไม่ได้เอาอันอันของผู้หญิงไปใส่บ่เหมือนตำนานนะ
โอ้มันไม่ใช่ แล้วมันเห็นหมี
เป็นการฝรั่ง
โอ้ยเสียดายแขกลอยเมื่อไหร่จะได้ไปแสดงตลกให้ให้ดูนะครับสุดยอดนะครับแสดงตลกนะครับ
ป้าหน่อย เพราะว่า
ใครตลกถามหน่อย
สุดยอดของ
ใครตลก
แขกแขกหลอดแขกหลอดหลอดแขก
อยู่ไหน ไม่ตลกนะ
เออ
เห็นเงียบดูพี่น้อง
เรียนมุ
เออ
เขาจะได้ไปปลาซะ
มึงภาษาอย่าง อาคม
ปัดเป็นครบ
ภาษาอย่าง
อ้าวโอเคเราไปน้องเนาะโอ้ปลาอำนาจจะมาทันมาอยู่เพิ่นมาโทรมาเดี๋ยวก็มาครับอืมเอาอาบน้ำก่อนค่อยมาเนาะอืมทำกินอันนี้รอ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ก็ได้พี่น้องเด้ออยากได้คลิปเฮ็ดจังไดก็ขอโทษขออภัยหลายครับ
จินตนาการครับ
อ่า
บทแสดงก้าวจากหรอก
ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
สาธุสาธุ
เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ให้อยู่ดีแม่กันสุขสุขคนนะครับเด้อ ขอให้ร่ำรวยรวยร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปได้อพี่น้องเด้อ
ชิวไผ่ชิวมัน โอเคครับถูกต้องครับ
อันนี้ สามโมงครึ่งแล้วครับพี่น้องยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่นะครับ
สุดยอดชิวไผ่ชิวมัน
อืม
ตรงไหน ยูทูบ ไม่มีใครรวยรวยเปิดเลย
เอา ฝากไว้สำหรับครับคลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง
เก้าสิบล้าน
พร้อมกันไว้พร้อมกัน
ชิวของผมเอง
ลุงตู่ครับที่มาสาวน้อยเดี๋ยวจะไปจัดให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ
อย่าโม้